สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนรับชมคลิป และคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมรถนะครับที่เป็นรุ่นที่ราคาประหยัดที่สุดนะครับผม Hilux Revo Z Edition 2.4 Entry นะครับผมคันนี้สีดำนะครับ ตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับผมถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุดในรุ่นแคปนะครับเป็นรุ่น Entry เนาะข้างหน้าก็กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับผมในส่วนของล้อแม็กนะครับผมติดตั้งตั้งแต่รุ่น Entry นะครับตัวล้อกระทะจะไม่มีแล้วนะครับผมก็ติดล้อแม็กเลยนะครับหน้าหลังเนาะคันนี้รุ่นเริ่มต้นนะครับ Entry ราคาประหยัดสุดนะครับผมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับผมสวยเลยนะครับสวยเลย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับล้อแม็กหน้าหลังนะครับสปอร์ตเลยนะครับผมอยากจะไปติดตั้งล้อขอบ 18 นิ้วหล่อๆก็ได้นะครับผมมองจากด้านท้ายเนาะในรุ่น Entry นะครับไฟท้ายนะครับจะไม่ใช่เป็น LED เนาะในรุ่น LED จะติดตั้งในรุ่นตั้งแต่ตัวมิดนะครับผมตัวมิดรถจากโรงงานจะไม่มีกันชนท้ายนะครับผมแต่ว่าลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมรุ่นนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผมสปอร์ตเท่นะครับฝาท้ายนะครับมือจับก็เป็นสีดำเนาะถ้าตัวมิดจะเป็นโครเมียมนะครับผมคันนี้เป็นรถใหม่นะครับกระบะไลเนอร์ยังไม่ติดให้นะครับลูกค้าออกรถก็เราก็ติดตั้งให้นะครับฝาท้ายของ Hilux Revo Z Edition นะครับเปิดปิดง่ายนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวเตี้ยเนาะก็เหมาะกับการบรรทุกนะครับผมเวลายกของก็ขึ้นลงง่ายเนาะล้อแม็กก็ให้จากโรงงานเนาะไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะครับผมถ้าเน้นการใช้งานภายในนะครับผมถือว่าสปอร์ตหรูเลยระบบเครื่องเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมดีไซน์ถือว่าสปอร์ตนะครับสปอร์ตมากเนาะเบาะนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับผมเบาะผ้าแต่ว่าสามารถติดตั้งในส่วนของหุ้มเบาะได้นะครับหุ้มเบาะนะครับผมฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับผม ระบบเครื่องเสียงก็เป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแล้วก็บลูทูธนะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับผมแต่ว่าบอกเลยว่าใช้งานง่ายนะครับผมใช้งานง่ายเลย เกียร์เดินหน้าแบบ 6 สปีดนะครับรุ่น 2.4 Entry นะครับผมจะไม่มีในส่วนของ Power Mode และ Eco Mode เนาะ คันนี้เป็นแบบ Smart Cab นะครับผมแคปเปิดได้ 2 ฝั่ง Hilux Revo Z Edition นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับผมHilux Revo Z Edition มีทั้งหมด 3 สีนะครับผมคันนี้เป็นสีดำเนาะแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็สีขาวนะครับมี 3 สีให้เลือกใช้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผม ให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับที่ 3,400 นะครับนาทีเนาะแรงบิดนะสูงสุดที่ 343 นิวตันเมตรนะครับผม ที่ 1,400 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับ มีระบบเบรก ABS ด้วยนะครับผม ระบบความปลอดภัยเนาะถุงลมนิรภัย 3 ลูกนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับผมด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ในแบบฉบับของรถบรรทุกนะครับผม นะ แหนบก็ทั้งหมด 5 แผ่นเนาะรถคันนี้เป็นเพียววันตันนะครับผมบรรทุกที่ 1 ตันเนาะ ถ้าต้องการบรรทุกเพิ่มก็ เสริมแหนบนะครับผมหรือว่าเน้นเป็นตัวเพลาลอยเนาะบรรทุกได้นะครับ ในรุ่น Revo Z Edition นะครับ เป็นรถที่ยอดนิยมนะครับในการใช้งานเน้นในการบรรทุก ความจุของถังน้ำมันนะครับผม 80 ลิตรเนาะ รองรับน้ำมันสูงสุดเป็นดีเซลนะครับ B20 นะครับผม เติมได้เลยนะครับ